นี่นะครับคุณ
สี่เก้าสาม สี่เก้าสามฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกสี่เก้าสาม รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งนะคะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งค่ะซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ สองพัน บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
สวัสดีนะครับคุณใบเตยนะครับเสียงเบามากนะครับเมื่อกี้ โทรศัพท์ สัญญาณไม่ค่อยดีนะครับนะ สวัสดีครับคุณปกาวันนะครับ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
ครับสาธุสาธุเลยจ้านะครับ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งและหลักที่หกนะคะออกรางวัลเลขท้ายสองตัวค่ะ
สาธุขอให้เรียนรวยๆปังๆนะครับสวัสดีครับคุณวิวันนะครับ
โดยผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหลักหน่วยนะคะ
สวัสดีค่ะนะครับสวัสดีครับ
เป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยค่ะนายรณรงค์ทิพย์สิริผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายพนักงานฝ่ายปกครองสำนักการสอบสวนและนิติการนะคะและหลักสิบนะคะก็เป็นผู้แทนสื่อมวลชนค่ะนางสาวรัชวรรณเลิศประสิทธิ์โชคค่ะจอยรัชวรรณนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านอาจารย์นะครับ
Missus Tourist World สองพันยี่สิบสี่ และ Missus Tourist Thailand สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
มาแล้วครับเลขท้ายสองตัวนะครับโอ้ ไลฟ์สด YouTube ขึ้นไม่ทันแล้วเว้ย
โดดว่าเป็นหรอกเพราะอันนี้โดดโดดเพราะแต่อยากโดดที่เรา
อาจารย์จะได้กระโดดนะครับวันนี้ <laughs> ขอ
รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่สิบหก
ฟังเอารถ
เดี๋ยวไม่เห็นหรอ
ตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ
ฟังเอา ฟังเอา
ฟังเอาฟังเอา
เจ็ด เลขที่ออก
มาเลยนะครับท่านผู้ชม
ศูนย์ ศูนย์
เฮ้ย
ศูนย์ศูนย์ฟัง
โอ้ ย
นี่อย่างวะ
อีกครั้งค่ะ
เฮ้ยไม่ถึง
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกตุลาคมพุทธศักราช
เฮ้ยไม่ถึง
สองพันห้าร้อย
ศูนย์ศูนย์นี่ลีนั่นละ
โอ้ยสอง
ศูนย์ศูนย์
หกสิบเจ็ดเลข
สองให้กูกระรอด
มาแล้วพี่น้อง
ที่ออก
นะกูซื้อสองสองอยู่
ศูนย์ ศูนย์
ศูนย์ศูนย์นี่ลีนั่นละ
รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วค่ะต่อไปจะทำการ
พี่น้องเอ้ยศูนย์ศูนย์มานะ
วันนั้นผมไม่เอาตัวเดียวก็คือศูนย์ศูนย์
ออกรางวัลที่หนึ่ง เงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาทค่ะรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัลเงิน
ที่เอฟซีได้เลือกอ่ะ
สองตัวออกไปแล้วนะครับสองตัวล่างศูนย์ศูนย์นะครับพี่น้องเอ้ยยังเกิดไปได้เนาะ
รางวัลรางวัลละ หนึ่งแสนบาทค่ะ
รอลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันนะครับเนาะ
เลขไม่เคยออก
สิบปีมีเทียนึง
โอ้ย
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง
ร้อยปีเทื่อนึงอ่ะศูนย์ศูนย์นี่ ข้าง
ศูนย์ศูนย์ปะนะครับพี่น้องเอ้ย
ศูนย์ศูนย์เนาะ ไม่มือกินเรียบกันเนี่ย
ขณะนี้นะคะลูกบอลหมายเลขทั้งหกหลักตกลง
สองสองให้เราก็ได้ถ้าจะออกเบิ้ลน่ะ
เออ
ในที่รองรับเรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็จะมาสองสองนะครับเลยโอ้ย
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากประธานกรรมการค่ะ
ศูนย์ศูนย์เฉยเลย
เมื่อได้ลูกบอลครบทั้งหกลูกแล้วนะคะ ประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่างหากค่ะและเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
มีใครถูกไหมเนาะครับศูนย์ศูนย์
สำนักงานขอเตือนประชาชนนะคะอย่า
โอ้ยลอตเตอรี่ยังไม่อยากจะเอานะครับศูนย์ศูนย์นี่
บอมือเรียกตีให้เลือกใช่ไหม
หลงเชื่อมิจฉาชีพนำเสนอขาย
เออ
ศูนย์ศูนย์เป็นตัวเดียวที่ผมบอกเล่นเพิ่นเลย
สลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัล
ว่า
ถือแค่นั้น
ในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าจริงนะคะเพราะตาม
เออ
เดี๋ยวไปเพิ่น
ข้อเท็จจริงแล้วไม่มีใครยอมเสียเปรียบนำเงินรางวัลที่มีมูลค่ามากกว่าไปแลกเปลี่ยนกับการขายต่อที่ได้มูลค่าต่ำกว่าค่ะ
เป็นเรียกใบเดียวแม้ที่เพื่อนในเรื่องเพื่อนว่าเอาไหมศูนย์ศูนย์นะ
นี่นะครับ
เฮ้ยออกครับ
เลขลอตเตอรี่เหลือกับศูนย์ศูนย์กับมีตั้งหลาย
ในลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจากนายโชคชัยวิเชียรชัยยะอธิบดีกรมส่งเสริมและ
แมนยูก็เป็นเป็นซิปเลยมือน่ะว่าเอา
พวกผู้ใดเก็บลอตเตอรี่ไว้ใดเลย
พัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ
เพื่อเก็บลอตเตอรี่กันศูนย์ศูนย์ได้ละ
จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักค่ะว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใดนะคะเสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลังแล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ที่หลักของตนเองค่ะ
ขายบ่ได้เลย
ท่านประธานเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะได้
โอ้ยเนาะพี่น้องศูนย์ศูนย์มานะเอา
หมายเลขสองกรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นค่ะ
เอาเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งแล้วกันนะครับเนาะสามตัวบนเลยปู่เด้อสาธุสาธุ
เป็นผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะพันตำรวจเอกศักรินทร์เขียวเซนรองผู้บังคับการกองโยธาธิการสำนักงานส่งกำลังค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับแรกค่ะ
บ่ได้ลุ้นเลยใช้กันเลย โอ้มัน
บอขนองยังพี่กะ โอเค
อืม
ก็ต้องซีเรียสมาก
อืมมัน เออเลขเบิ้ลเป็นของออกแค่สองสองแค่มอง
มันรับบ่ถึกยากเลย
ได้ลูกบอล
เป็นศูนย์ศูนย์
เอ
ประจำหลักหมื่น
ซื่อๆเป็นสอง้สอง
ยสองสองให้กันแล้ว
ค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะได้หมายเลขสี่ค่ะกรรมการ
สองสองแล้วก็ว่าอะไรเนาะ
ช่วงนี้ว่าควายมีแฟชั่นผู้ให้ควายได้
ออกรางวัลประจำหลักร้อยค่ะ
เฮ้ยจีบนายนี่ไม่ควายไปเอางวดหนาข่อยว่าเอาข่อยเอางวดนี้
นางวิชุดาไตรธรรมที่ปรึกษากรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน
จำได้บ่ว่าปีก้อนนี่งวดนี่สี่สี่หกได้นี่
สี่ที่หก
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอล
แม่นนี่เขาโดด
ไป
เป็นลำดับต่อไปค่ะ
กันน่ะ
ที่เบิ้ลอีกว่าเบิ้ลนายคือเก่าว่านี่
สี่สี่หกได้นี่ปีก้อนน่ะ เก้าสามหนึ่งสี่สี่หกลางสี่สี่ลางสี่สี่ปีก้อน
ใช่
ปีก้อนลางสี่สี่
แต่ว่าต้องเป็นผู้หนาไว้แบบนี้
ได้ลูกบอลประจำหลักร้อยค่ะ
อันนี้เป็นศูนย์ศูนย์
สองสองเจ็ด
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ
ศูนย์ศูนย์สองเนี่ย ออกคือทกสตลอดศูนย์ศูนย์สอง
ได้ หมายเลขหนึ่งค่ะ
สองสองเนี่ย
กรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนนะคะผู้แทนสื่อมวลชนค่ะนางสาวรัชวรรณเลิศประสิทธิ์โชคจอยรัชวรรณค่ะ
ศูนย์ศูนย์สอง ออกอีดีแล้วล่ะเนาะ
มิสซิสทัวริสเวิลด์สองพันยี่สิบสี่และมิสซิสทัวริสไทยแลนด์สองพันยี่สิบสี่จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ
อยากจะร้องไห้เลยนะคุณวิวันนะ ศูนย์ศูนย์ เป็นจังไดเนี่ยนะครับ
จะว่าออกศูนย์เจ็ดเลขอายุหัวข่อยเด้อวันเกิด
ศูนย์เปิ้ลผู้หนาเลย
ได้ลูกบอลประจำหลักแสนค่ะท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่แล้วนะคะได้ หมายเลขสามค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักพันผู้แทนกระทรวงการคลังค่ะนางสาวสิริวรรณอินไทยวงศ์ผู้เชี่ยวชาญด้านบริหารทรัพยากรบุคคลสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
นี่ไม่แล้วเอาทุกอย่าง เฮ้ย
ได้ลูกบอลประจำหลักพันค่ะ
งั้นน่ะมัน กินกาแฟ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่แล้วนะคะได้
จมมาสั่นกินกาแฟไอ้เศร้าบอกคน
หมายเลขห้าค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบค่ะ
กาแฟ
ดรนภาพิษตรีเพชรไพศาลผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลฟ้าใสค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
ลูกศิษย์มันโชคดีถึงทั้งบนทั้งล่าง เลยมากินของผู้โชคดีเขาจะได้โชคดีทุกคน เอาโชคแล้วเพิ่น
ปัวสองเจ็ดเจ็ดสองคือยังสี่ในฝันน่ะเขาไปรุ่นตรงยามันนี่จัดบ่ผมมาไอ้กลุ่มแล้วบ่ไอ้กลุ่มมาไปรุ่นตรงยามันนี่จัดบ่ผมแล้วบ่บ่มันรุ่นตรงผู้องค์ดำสองเจ็ดสองหกแล้วไอ้วิขอสองเจ็ดซะสองเจ็ดเจ็ดสองเม็ดเดียวได้สองเจ็ดเจ็ดสองกำลังย่างมาเนี่ยแหละในฝัน
ได้ลูกบอลประจำหลักสิบค่ะและกรรมการท่านสุดท้ายนะคะได้แก่หมายเลขหกค่ะ
ตอนแรกเดี๋ยวสองหกก็ ก็เลยซุ้มเจ้าขอสองเจ็ด
กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
ขอให้เจ้าของก่อนบัดนี้
นายรณรงค์ทิพย์สิริผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายพนักงานฝ่ายปกครองสำนักการสอบสวนและนิติการค่ะจะเปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
เด็กตายเยอะค่ะ ก็เลยเป็นศูนย์ศูนย์ ไม่เป็นไรค่ะรอลุ้นเลข บน
ได้ลูกบอลประจำหลักหน่วยค่ะ
สามตัวตรงเลยนะครับ
ตรงเพลงพวงดำไหม
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านได้เสียงลูกบอลครบแล้วนะคะต่อไปเจ้าหน้าที่จะทำการเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในค่ะเพื่อแสดงให้ผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ
แล้วตอนนี้ก็เอา มวนนึกเอาแหละ
ผมที่แสดง
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่สิบหกตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก
มานะครับนะดูกัน
สี่แปดสองเก้าหกสอง
เก้าหกสอง
สี่แปดสอง
หกสอง สองเลยโอ
หกสองอาจารย์
เก้าห้ก
ย
หี
สอง
คอยว่าหยังเมื่อกี้
ฟังอีกครั้งค่ะรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้า
โดนอ่ะ หกสองตัวเดียวครับหกสองตัวเดียว
คอยบอกในฝันแล้วเจ้า
ร้อยหกสิบเจ็ด
สองหก
เลข
เถียง
สองหก
ที่ออก
ข่อยโอ้ย
สี่แปดสองเก้าหกสอง
แต่ว่าผมโพสต์ด่าเฟซผม
โดยที่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง
ผมบอกหยังเมื่อกี้ผมฝัน ผมฝันนะ
จำนวนสองรางวัลค่ะ
หกสองเจ็ดสองอายุผมยี่หลี
ผมบอกแล้วนะผมฝันว่าเฮ้ย
เลขที่ถูกรางวัลคือ
ถามลอตเตอรี่พญาเชษผม
สี่แปดสองเก้าหกหนึ่งสี่แปดส สองเก้าหกหนึ่งและ
มันเป็นเจ็ดสองเนาะเป็นหกสอง
สี่แปด
บ่บ่
เฉยเลยเนาะ
สองเก้าหกสามสี่แปดสอง
ได้คือเขาซื้อพร้อมคือเบ้าเมื่อกี้เบ้า
ซื้อยังวะ
เก้าหกสาม
ไว้หยังก็เลขออก บอกว่า ไอ้กรุงว่าไปไปผมว่าเว่าในคลิปทุกคลิปเลยไอ้กรุงว่า
รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้ารางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งพร้อมด้วย
ไปรุ่นตรงหญ้าบ่ไอ้ตรงหญ้ามันนี้จันเอ้ย หญ้าใส่ทองบ่บ่บ่
รางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้งรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งและรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งออกไปครบแล้วค่ะ
มาตรงพวงดำดีกว่า สองหกนะไอ้มือนี่สองหกนะบ่บ่สองเจ็ดตัวเดียวกันนะได้ฝันโอ้
ต่อไปจะให้เจ้าหน้าที่อ่านทานรางวัลสำคัญให้
ยฝันแม่นอยู่ซะนี่
เก้าหกสอง
ฟังอีก
ฝันแม่น
นะครับเนาะ
รางวัลละสองครั้งค่ะ
อาจารย์เดียวเลขตัวฝัน
ใครไลฟ์สด
บ่โพสเฟซให้อยู่ได้ได้ตอน
ชมไลฟ์สดอาจารย์เมื่อคืนก็คงจะนั่นนะครับเนาะ
ต่อไปจะอ่านทานรางวัลในงวดวันที่
เถียงกันเลยไอ้กรุง
สิบหก
เถียงกันมาไอ้กรุงว่าไปรุ่นหญ้าใส่ทองบ่ผมเลยว่า
ตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
บ่บ่มารุ่นพวงดำดีกว่าสองหกนะไอ้เฮามือนี่
รางวัลที่หนึ่ง สี่แปดสองเก้าหกสองสี่แปดสองเก้าหกสอง
สองเจ็ดซะพนันล่ะคือในฝันที่โพสเฟซลงอ่ะ
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง
แต่เลขวิ่งมาอยู่น่ะ
สี่แปดสองเก้าหกหนึ่งสี่แปดสอง
ออกมาล้านเปอร์เซ็นต์เลยว่า
หาแสนหาแสน
เก้าหกหนึ่ง และสี่
โอ้ยแต้มเดียวให้คอย
ห้าสองก็ซื้อถ้าพี่น้องเอ้ยเจ็ดสองก็ซื้อ
เอ้าบอกให้สองห้าไม่เดียวเนาะ
สองห้ากับสองเจ็ดสอง
ออกหกสองเฉยเลย
เออสองห้าก็ออกสองหก
หกก็จะโพสอยู่
โอเคมา
อ่ะ
เอ้ย
อยู่
นะครับเนาะ
มาแล้ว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 
โลกมาแล้วนะครับเนาะแต่ไม่เข้าตรง
อายุผมอีหลี ว่ะ
เนาะ
ที่ใดครับ
บ่ฝันละเจ้าละเถียงข่อยได้ฝันในกลุ่มมา
เออ ก็หนาเถียงเลยวันนี้
มันหนาเถียงเลย เถียงเลย ได้ละได้ละ
ขอโทษดูไลฟ์สดอาจารย์
เอ๊ะไม่ได้ฝันน่ะ
นะครับเนาะ
อ่านเรื่องไปยัง
พี่น้อง
เดี๋ยวเนี่ย
เขียนมาเลย
งวดหน้ามาพร้อมหน้าพร้อมตาเลยได้อบัดนี้เด้อ
เก้าหกสองนะครับเก้าหกสองใครโชคดีบ้างเนาะครับเนาะ
มาแล้วครับสอง
ใครโชคดีบ้าง
เฮ้ย
หกครับมาสอง
คอมเมนต์เข้ามานะครับ
สองยังน่ะ
ล้านเปอร์เซ็นต์ดีเนาะ
อ่านเรื่องอ่านเรื่อง
นก
ไม่ได้เอาเหรียญเนี่ยเลยนี่ฝัน
สองเจ็ดเอ้ยล่ะ
สองหกตรงๆเลยแบบเขาเนาะ
โคตรเลยสามหมื่นที่แล้วผม
เออ
อาจารย์พ้นขอกะอ้างอยู่ขอกดใจแล้วอยู่
เออ
ผมซื้อสองแปด ผมฟันได้สองแปด
สองหกสองเจ็ดของอาจารย์
ไปเอาปิ้นข้างไปเอาหาแปด เออ คือว่ามันสิไปอยู่คุณลูกคู่
หาพี่ไต ไต นี่แหละที่เรา ก็แช่ออกไปเลยได้ล่ะ
แช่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 นี่แช่นี่อ่านเบิ้ง
แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่กันนี่เด้อ
นะ
เนี่ยเนี่ยผู้ขอสองเจ็ดผมมาสองหกน้ามือนี่นะนะ
บังดูพี่น้องบังดูดิอาจารย์ลงไปนะครับเนาะ
ไม่น่าเลย้
โอ พี่น้อง
สองเจ็ด
เสียดายนะครับเด้อ
สอง
โอ้โหซื้อสองหากับสองอันเจ็ดบักลายไหม
แต่ว่าสองเจ็ด
ไหม
สองหากับสองเจ็ดเลยไอ้แบบนั้นก็เลย
สองเจ็ดเลขอันพอดีเลย แต่สองหกวันดิ
สองหกวันละอัน
นั่นแหละ
ได้โอ้ยสองเจ็ดพันสองหกร้อยหนึ่ง ได้อยุค่าเนื้อย่างพี่น้องเอ้ยเพราะเลยบืนบืนกันไปช่วงนี้
มีทุนคืนอยู่ด้วย
ไม่ได้แล้วนะ ไม่ได้ได้ไง
มันไม่ได้เข้าตัวเนาะ
ลอตเตอรี่ก็บานแล้ว
ไม่เข้า
ไม่แต่ฝันจริงพี่กรุงบอกว่าเราไปลุ้นแม่ใส่ทองไหม มาลุ้นปูองดำสองหกได้มือนี่สองเจ็ดซะเพิ่นว่าคือฝันแล้วว่า
โอ้พี่เอ้า
ว่าว่าทั้งในติ๊กต็อกว่าทั้งใน
ไม่ไงกลุ่มแม่เขาที่มาฟังอาจารย์วันก่อนที่เล่าให้ฟังน่ะแล้วออกมาเขาก็
ตลอด อืม
บ่แต่ว่าถ้าไปพุ่นนี่
ซื้อแต่ว่ามันเป็นลอตเตอรี่เนาะ
สองมาล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
บ่ถ้าไปพุ่นที่สองเจ็ด
นี่
แต่ว่า
เลยมานี่เลยสองหก
บัวบ่ได้วิ่งไปซื้อ
เนี่ยต้องเจ้าพ่อเลขวิ่ง
อืม
เนี่ยคือเจ้าพ่อเลขวิ่งหนึ่งเดียว
เลขวิ่งเราเข้าอยู่เนาะ เลขวิ่งเราเข้าอยู่นะครับ
ในประเทศลาว โอ้ประเทศไทยประเทศไทยเขาอยู่เลยขออยู่ประเทศลาวพี่น้อง แต่ว่าเอาแต่ว่า
ได้ได้ป่ะ
มันแปลกๆตั้งแต่ผมให้สองหากับสองเจ็ดเลยเนี่ยผมขำผมขำสองสองหกไป ไอ้ทักไอ้ทักไอ้ทัก
โอ้ยข้ออ่อนเลย
ออนเลยวะออนเลยวะ
ข้ออ่อนเลยกล้องก็ได้
ออนเลยตอนนี้
ย่วยย่วยลงเลย
พี่น้องเอ้ย ซื้อสองห้าสองเจ็ดเจ็ดสองสองหก ออกหกสองซื้อเลยพี่น้อง
เอ้ยถ้าเก้าเป็นแปดก็จะได้เงินสามตัวอยู่ดอก
ก็ยังเข้านะครับนอกเลข